อ้าวหวัดดีครับ คลิปนี้นะก็พามา เลปลานะ นี่ปลากับน้ำแล้วก็เหลี่ยมนะ <laughs> เอาเป็นปลากัดนะครับ นี่เผื่อใครแบบเข้ามาดูแล้วไม่รู้นะว่าปลาอะไรนี่ ไม่ใช่ตุ๊กแกอยู่ในน้ำนะนี่แหวกว่ายได้นะเอา อันนี้เป็นปลากัดนะ สายเลือด อะไรอะเขาเรียกชื่อนะชื่อ เออ นี่เป็น Black Star นะครับ นี่เป็นปลาสีไหลออกนะ เอาก็เนื้อข้างในเป็นสีดำนะครับ นี่เกล็ดนะครับเป็นสี copper สีทอง สีเทา สีเงินนะ นี่ตัวเมียนี่ตะเกียบดำเนี่ยเห็นไหมดำทั้งตัวนะ คู่นี้นี่มีเลือดนิลมังกร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เลือด star เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เลือด star คมนะ มันแสดงเป็นเลือด star มากกว่านะครับ แต่ว่าเลือดห้าสิบนะ ห้าสิบ ห้าสิบนะฮะ นี่ไม่ใช่คนละครึ่งนะ <laughs> นี่เห็นไหมอ่า นี่เปิดเป็นคู่นะครับ นี่คู่นี้นะตัวผู้ไซส์ หนึ่งจุดสาม นะ โดยประมาณทั้งคู่เลย อายุราวๆสามเดือนเลยนะ อ่า เป็นปลา เอฟ หนึ่ง ขึ้นจากชั้นเอานะครับ อ่า นี่ตามนี้เลยนะ ตัวผู้นี่ดอกสวยมากนะ ตำหนิตามคลิปเลยฮะ นะ ไม่รู้จะตำหนิยังไง ที่หางแล้วกันนะ ก็แล้วแต่ชอบนะฮะนะ อ่า ผมว่ามันไม่มีตำหนิหรอก มันสวยอยู่นะครับ นี่นะ อ่า ใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องกดติดตามก็ได้นะ กดไปดูคลิปเก่าๆ <laughs> นะ อ่า นี่ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับผม ใครที่สนใจทักมาได้ครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีเด็กๆ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ตาด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตานะนะหลานๆโอ้ย
แอมชอบกดไลค์ ไม่ชอบกดแชร์ ถ้าถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำปลาและคลิปต่อๆไปด้วยนะ
โอส กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และปลาสวยๆจากช่อง ShieldBetta
เฮ้ยเฮ้ยใครยังไม่ทำตามนะฮะทำตามเดี๋ยวนี้นะนะเฟ้ยอย่าให้รู้นะเฮ้ย
อืมๆเมื่อกี้มัน มีคนยังไม่ทำตามอย่างนั้นเหรอ?